สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขุสุคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊กกี้หรือลูกสาวหอยนะคะ อันนี้เรามาถึงงานแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ แล้วฝนตกหนักมาก แล้วเราอยากก๋วยเตี๋ยว เอากระซื้อก๋วยเตี๋ยวพี่น้องแล้วครับว่ากินในรถก๋วยเตี๋ยวปอกๆมีก๋วยเตี๋ยวคันหนึ่งอยู่หน้าเวทีนะคะ ก็ซื้อแล้วเพิ่นก็เอามาส่งเขาก็จะได้กินบนรถพวกนี้พี่น้อง
เหนื่อย
ก็กำลังลงไปเอา
เป็น
แซ่บบ่ล่ะหอย
แซ่บอยู่บ่ปรุงก็แซ่บอยู่ดอก
พี่น้อง มีหลากหลายรสชาติครับ หมู่ข่อย บ้านนี้กินแล้วแหละจังว่ามีน้ำกิน
อีหลีบ่มีน้ำนะคะทั้งรถ
อิ๊วปกติจะอีกอประกอบพุ่นขี่รถไปร้านพุ่นเนี่ยพี่ซื้อน้ำ น่าสงสารจังเลยพี่น้อง ฝนตก ไม่รู้ว่าจะได้ทำการแสดงหรือเปล่านะคะ แต่ฝนตกแรงอยู่นะ ทางเขามาหมองไหนรถหน่อยอ่ะ เข้ามาไม่ได้เลย เพราะว่ามันอะไรเนาะ มัน
ฝนตกน้ำทางเป็น
น้ำมัน น้ำเลิกท่วมฮอดถังขยะอะพี่น้อง
จนแยก
ถังขยะลอยลองลองอยู่
ข่อยแยกจากจอดปั๊มก่อนบ่เขา
มันตกแห้งก็เลยอยากให้มันจอดปั๊มเพื่อที่ว่า จอดปั๊มเพื่อที่ว่าเราหลบฝนก็ได้จังซี่นะ เราหลบฝนถ้าฝนมอคันว่าเราได้แสดงมันก็จังมา แต่ว่า
ข่อย
คือจังสิบ่ได้ลำนี่ล่ะพี่น้อง
เปอร์เซ็นต์ บ่ได้ลำหลายกว่าให้ก็บ่ทันแล้ว
50 50อยู่ ฮ้านก็บ่ทันแล้วสังกะสีเพิ่นก็บ่ทันอ้อมคักเดะนี่เพราะมันลม
มันลมเนาะ
มันลมมาบักแรงช่วงหนึ่งอะ มันบ่มีผักมีหญ้าให้เราเนาะ
นั่นแหละ
มันมีน้ำติกอบ
บ่
ลำบากยากเย็น นี่แหละ มีทุกรสชาติ กินใช้รสจังเหม็นรสเน่ารส หรือว่ามันต้องปิดแอร์บ่พี่น้อง
ปิดเปิดกระจก
บ่ปิดเปิดกระจกบ่ได้
อืม
อืม
มันก็แบบงำไง
แง้มก็เปิดบ่ได้ สร้างแมวถ้ากินโลดเฮาอยู่จั่งใด มันอิหยังพังมันก็ซ่อมได้อยู่ดอกถ้าร่างกายเราพังมันซ่อมบ่ได้ ต้องกินไว้ก่อนเนาะบ่ทันได้กินหยังอยู่พี่น้อง
ผมบึ้มมึงแล้ว
อืม
แจกให้เลย
อืม
มันความบึ้มมึงเลย ตายเลย
ยายแจกกะสิ บ่ปากหยังก่อนตอนเลย
เปิดคำสิบอก
พี่หอยกินทุนเส้น แจ็คกี้เส้นหมี่เหลืองป๊อบกินเส้นเล็ก
ไม่ยอมกินหรอก
กินแล้วก็แล้วพี่น้องเอ้ย กินแล้วก็มีแฮงสู้งานต่อ คันบ่แล้วก็ถือว่า บ่แล้วเท่านั้นเอ้า กินก่อนบัดนี้โอ้ยสิตั้งกล้องไว้เด้ ตั้งบ่ได้ปู่ ปู่เอ้ย แซ่บบ่ กินเทิงรถ แซ่บๆ ให้หลายเถอะว่าแม่เอ้ย
แล้วสงสาร
เราจะกินหมูกระทะได้บ่นี่ คันว่างานยกเลิกนี่กินหมูกระทะเลยเด้น่ะ ลืมอะไรไปหรือเปล่าทวีสิน
อะไร
ลืมว่าเราจะมีน้ำกินไหม
อืม ยังรักเป็นคนก็
โอ้ ของไผอะเอามึงไปก่อน
นี่จ้ะ ฮัลโหล ฮัลโหล อ่า ว่า อยู่งาน มันบ่จัดอหย่างเลยเพิ่งมาฮอด
ฝนตกยังจัดอีหยัง
ฝนตก เดินได้บ่บุ งาน โอ้
เพิ่นแถมเกี๊ยวพร้อมเด้พี่น้อง ถ้าเพิ่นว่ามีเกี๊ยว
มันเฮ็ดอีหยังอยู่นี่หมดตึ๊ด
เกี๊ยวแผ่นทอดกรอบ
อีไส
มันเฮาเหรียญมันเข้ามาเบิ่งเฮาบ่
ฮอดแล้วบ่ ญี่ปุ่นตกบ่ ตกจังวะ
มีอะไรเขาน้ำตัวอย่างคุณ
หืม
มี
พี่น้อง กินอยู่ไสก็ได้เบิด
โอเคโทษครับ
ไผก็ยังบ่มีกิน จะว่าบ่ คันแข่งก็คือตีหลังเอากัน ช่วงนี้ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนะคะ เพราะว่าใส่กุ้งแห้ง
มันมีขีดตรงนี้บอก <coughs> ที่งานไปซื้อมา
มันเป็นไปเหรอ
ไม่หมด
เด็กบอก
ทางแขนมันนี่บ่ได้ทุบแล้ว
เดี๋ยวลูกเรียนนะ
ครับครับ